Hello, my name is PewDiePie. <coughs> ไม่เอา คนนี้ดีกว่า Hello everybody, my name is Markiplier. ก็ไม่เอา โอ้ย เอาแบบเดิมแล้วกัน <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีคนเล่นเกมทุกคนนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ casting เกมที่พวกคุณไม่เคยคิดที่จะอยากดูของผมเลย แต่ผมก็ยังเสือกที่จะอยากเล่นนะครับ ในเดือนนี้นะครับ ตุลาคมเป็นเดือนของเทศกาลสยองขวัญนะครับ เฉลิมฉลองวันปล่อยผีในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ปีนี้และในเดือนนี้นะครับ มันก็เป็นโปรเจกต์พิเศษนะครับที่ผมได้จัดทำขึ้นมานะก็คือการแคสเกมนะครับแนว horror หรือว่าแนวสยองขวัญทั้งหมดนะครับที่ไม่เน้นเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็ขอเชิญบรรดา Subscriber นะครับหรือ ใครก็ได้นะครับแนะนำเกมอินดี้สยองขวัญเข้ามาที่ไม่เน้นเนื้อเรื่องนะเอาเป็นว่าให้มันสยองขวัญละกันนะครับผมจะทำการ cast ให้หมดเปลือกภายในเดือนนี้เลยนะครับต้อนรับการปล่อยผีที่จะมาถึงภายในสิ้นเดือนนี้นะครับก็ตอนนี้นะครับผมพาพวกคุณเข้ามาอยู่ในเกม Five Nights at Freddy's ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นเกมแนวไหนนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ โอ้เย่ อืม โอ้โทรศัพท์ดังไอสัตว์ตกใจ <laughs> เวลาเที่ยงคืนนะครับคืนที่สามผมขอเล่นต่อไว้เลยแล้วกันเพราะว่า คืนแรกๆมันไม่น่ากลัวนะครับการทำงานของผมเนี่ยแบบชิลมากใครก็ได้รับสายเด้ Hello motherfucker อะไรอะ ยังไง เฮ้ยมาถึงมึงเอาเลยเหรอ ไอ้เหี้ยก็คือหน้าที่ของเรานะครับก็ต้องเฝ้ามาสคอตดุกดิกสามเฮ้ยไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เดี๋ยวดิเดี๋ยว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 โอ้เย็ด Hello Ducky where you come from yeah โอเค ก็หน้าที่หลักของเรานะครับก็คือทำการเฝ้านะครับมาสคอตทั้งหมดสามตัวมาสคอตของร้านเนี่ยสามตัวหลักๆนะครับแล้วจะมีตัวที่เสียแล้วพังอยู่ที่ หลังโรงนะครับเนี่ยอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือชื่อ Foxy นะครับป้องกันไม่ให้มันเข้ามานะครับในห้อง Security Room ของเราได้ Oh yeah come on เนี่ยเป็ดน่ารักเป็ดจ้าเป็ดจ้าเป็ด ไม่เอานะจ๊ะ เราอยู่ใครอยู่มันเนาะ เสียงอะไรวะ ได้ยินปะ What the fuck you bitch Come on man ไม่เอาดิ ไปไหนแล้ววะ เออเป็ดหาย อ่า อยู่นี่ Hello everybody yeah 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 โอเค ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ อืม อุ้ยเหี้ยตกใจ ไอสัตว์ มือไปโดนแท็บเล็ตแล้วสะดุ้งเอง โอเค อุ้ย หมาป่าโผล่มาแล้วอะ เป็ดอะ อุ้ยเหี้ย โอ้ ไม่เอานะ แล้วก็ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งการปิดประตูทิ้งไว้แบบนี้นะครับ จะทำให้พลังงานเนี่ยหมด เนี่ยตรงเนี้ยหมดนะครับ ถ้าเกิดพลังงานเหลือศูนย์ไฟจะดับ เลยพวกเฮียก็จะเข้ามา โอ้ yeah ดักกี้ ตักตัก ฮัลโหล โอ้เย่เย็ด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  ฮัลโหล เสียงอะไรวะ ฮัลโหล What the fuck ไปไหนแล้ววะ Hi Foxy เป็ดหาย ไอ มาสคอตเหลือเอาเป็ดอยู่นี่ เป็ดอยู่นี่ โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล what's up เอ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรวะ อือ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 พองดิ <laughs> กบเกลื่อนไว้กบเกลื่อนไว้ก่อน ฮัลโหล โอเค เป็ดยังอยู่ เป็ดยังอยู่ มาสคอตหายไปหมดแล้ว เยส เยี่ยม อยู่ไหนอะ Come on ไม่เอานะ ฮัลโหล ไอตัวนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้ เฮ้ย ปิดปิดปิดเฮียเดี๋ยวไฟดับ ได้ยินเสียงปะ เสียงมันอยู่ใน เสียงคนทำอะไรหล่นสักอย่างอะแหละ ฮัลโหล ฮัลโหล หลอนสัตว์ ได้ยินปะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูทำเหี้ยอะไรของกูอยู่เนี่ย <laughs> กล้องห้องครัวแม่งก็ใช้ไม่ได้ <laughs> กูเล่นเหี้ยอะไร กูไม่น่าเลย กูไม่น่าเลย เฮ้ย อ่า ดักกี้อยู่นี่ ดักกี้อยู่นี่ และอีกสองตัวอยู่ไหน อ่า แม่งยืนรอพ่อมึงอยู่อะ อ่า ฟ็อกซี่อยู่นี่ ดักกี้ ดักกี้ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย What the fuck ยังไงยังไงอย่านะเว้ยกูสู้นะเว้ย โอ้เย่ อู้โอ้ คำเหี้ยอะไร <laughs> ยังไงเนี่ย เฮ้ย ใครเปิดอะไรวะ ตาเอ๋ ใครเปิดอะไรวะ ห้อง kitchen เหี้ยเอ้ย ห้องครัวครับตัวเหี้ยอะไรไม่รู้อยู่ในห้องครัว แหมฟ็อกซี่ยังอยู่นี่อยู่ แล้วก็มีเงาตัวอะไรก็ไม่รู้ยืนอยู่ ห้องนี้เคลียร์ cam ห้า cam เจ็ดแน่ดักกี้อยู่นี่ yeah bitch ตีสามแล้ว เสียวไอ้เหี้ย บลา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  อืออือ cam เจ็ด แหมดักกี้อยู่นี่ hello say hello oh fuck เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงเหมือนหมุนหัวก๊อก What the ไอ้โอ้เย็ด ไอ้เหี้ย เต็มจอเลยไอ้สัตว์ โอเค Foxy โอเค Foxy ยัง stand ประจำตำแหน่ง in position cam สาม hello my bear cam ห้า cam หนึ่ง B cam หนึ่ง C อ้าว ฮัลโหลโอ้โหไอ้เหี้ยเป็ดอีโมไอ้สัตว์ เสียงอะไรวะ เฮ้ยยูไม่เอานะ อ่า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  เฮ้ย อย่าดิ โอ้ยควย เชี่ย โทษที คำหยาบหลุดไปโทษที ไอ้เหี้ยปล่อยตัวเบลเลอร์เลยสัตว์ โอเคดูก่อน เฮ้ยเฮ้ย เหี้ย เออ โอเคนะครับคืน ที่สามนะครับของการทำงานของผมโดนหมาฆ่าไปแดกซะแล้วนะครับ นะก็โอเคพักไว้เท่านี้แล้วกันนะครับก่อนที่ผมจะหัวใจวายลงตับก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันนะครับต่อกันในคืนที่สามใน part หน้าแล้วกันโอเคฝากไว้เท่านี้ถ้าชอบส่งคลิปให้คุณริวด้วยโอเคป่ะ subscribe ด้วยนะเว้ยลืมโอเค bye